กุ้งหอยปูปลา คะน้าฮ่องกง บอกกันตรงๆจ่ายกับข้าวนี่เราสุขใจนี่อ่ะฮิฮิฮิจะดูให้ดีของดีสดมันกะทิทอดมันเห็นหมูสามชั้นเสียวซ่านอุรา อะโหอะโห ตัวโตใช้ไหล
กับข้าวเช้านี้มาแล้วค่ะ
อะไฮอะไฮไอ้นี่ตัวใหญ่สะใจจริงจ้า เวียง หา อร่อยถูกใจ ท้อกระจายท้อกระจายน้ำลายหกใหญ่ ฟังกัน เออ
สวัสดีค่ะ รายการกับข้าวเช้านี้นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์อาหารแฮปปี้แลนด์นะคะ บอกเลยว่าศูนย์อาหารแห่งนี้นะคะ เป็นที่เลื่องชื่อกันมากค่ะ ว่ามีอาหารอร่อยอร่อยเพียบนะคะ ไม่ว่าจะอยากได้อะไรทั้งอาหารคาวหวานผลไม้หรือน้ำต่างๆนะคะ มีเยอะมากมายนะคะ เราก็เลยต้องบุกมาถึงที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะ ว่ามีร้านไหนที่น่าชิมน่าทานกันบ้าง แล้วที่สำคัญต้องสบายกระเป๋าด้วยค่ะ ไปค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะนี่ก็ยืนอยู่ที่หน้าศูนย์อาหารแฮปปี้แลนด์นะคะ บอกเลยค่ะว่าศูนย์อาหารที่นี่นะคะ ขึ้นชื่อมากๆว่ามีอาหารอร่อยหลากหลาย และที่สำคัญเนี่ยราคาสบายกระเป๋าสตางค์แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราลองไปเดินสำรวจกันดูหน่อยดีกว่านะคะ ว่าแถวนี้มีอะไรน่าทานกันบ้างเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย โหอาหารเยอะขนาดนี้นี่ ชื่อร้านข้าวแกงเมืองจันทร์นะคะ นี่เริ่มอยากจะทราบแล้วค่ะว่าวันนี้เจ้าของร้านคือใครแล้วแบบเมนูไหนที่เป็นเมนูเด็ดเพราะว่ามันเยอะมันน่ากินไปหมดคือเลือกไม่ได้เลยเดี๋ยวเราถามกันดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะคนไหนคนไหนเจ้าของร้านคะ
สวัสดีค่ะ อ๋ออ๋อพี่ค่ะพี่ค่ะ
พี่พี่ใช่ไหมคะอย่างนั้นเชิญพี่อยู่ข้างนอกหน่อยได้ไหมคะยืนยืนด้วยกันนิดนึงขออนุญาตเชิญ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
อ่า โอเค อ่าสวัสดีอีกรอบนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่อะไรคะ
พี่นิ่มค่ะพี่นิ่ม
พี่นิ่มพี่นิ่มเป็นยังไงบ้างคะนี่คือเป็นเจ้าของร้านนี้แล้วทำเองหมดเลยปะคะ
ก็ทุกอย่างนะคะทุกอย่างมีลูกมือค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากนี่คือน่าทานไปซะทุกอย่างมากเลย แล้วอยากทราบค่ะว่าร้านนี้มีเมนูอะไรเด็ดๆที่แบบมาแล้วต้องกินให้ได้
ก็เด็ดหลายอย่างนะคะขายดีหลายอย่างแต่ว่า
เช่น ใช่ไหมเพราะมันดูน่ากินไปหมดเลย
ใช่พะแนงเนื้อพะแนงหมูแต่ว่า
อันไหนคะอันไหนคะ อ๋อนี่พะแนงเนื้อ
เด็ดสุดๆที่ลูกค้าจะต้องชอบเพราะ
ที่เมื่อกี้หนูแบบตักขึ้นมาเลยใช่ไหมอ๋อนี่นี่คือหมูป่าเหรอคะ
แกงหมูป่าถูกต้องค่ะถูกต้อง เมืองจันทร์เขาจะจะเน้นอาหารป่านะคะ
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะใช่ หมูป่า
โห
วันหนึ่งเนี่ยขายวันหนึ่งสองสองถาดบางทีต้องทำสองรอบ
หมูป่า จริงป่ะ
จริงค่ะจริง
โอ้โห นี่เมนูเด็ดที่สุดก็คือหมูป่านั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วมีอะไรที่แบบว่าลูกค้าชอบสั่งอีกเยอะๆไหมคะ อันไหน
ก็ พะแนงเนื้อ
อ่านอกจากพะแนงเนื้อ
พะแนงเนื้อ มี
ต้มๆทั้งหลาย
ต้มต้มทั้งหลายก็มีแบบต้มผักกาดดองต้มจับฉ่ายอย่างเงี้ยค่ะใช
อ่ะฮะ ค่ะอ๋อจับฉ่าย แล้วเห็นนี่ด้วย
่ใช่
อันนี้
มีแกงแกงคั่วหอยขมเป็นแกงโบราณค่ะแกงโบราณค่ะ
แกงคั่วหอยขมใช่ เพราะปกติไม่ค่อยจะเห็นตามร้านอาหารตามสั่งทั่วไป
ใช่ใช่ สูตรคุณแม่เจ้าของสูตรก็เจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะ
โอ้โห อันนี้เรียกว่าเป็นสูตร original ประจำตระกูลเลยว่าทีเดียวนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตายละ น่าทานซะทุกอย่างมากๆแล้วหนูแอบเห็นปลาทูตัวโตมาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ปลาทู
แม้กระทั่งปลาทูยังตัวโตโห
อันนี้
แล้วนอกจากข้าวแกงยังเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย น้ำพริก หนูเห็นน้ำพริกเยอะมาก เดินไปดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยเชิญเลย
ไป มันมีน้ำพริกอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็มีถ้าเป็น original ก็ธรรมดาก็จะเป็นปลาทู
โอ้โห ค่ะปลาทูคือคืออันนี้
น้ำพริกปลาร้า
อ่าอันนี้น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกตาแดงอย่างนี้นะคะแต่ถ้าหน้าเนี้ยเขาจะต้องทานน้ำปลาหวานสะเดาค่ะ
โอ้โห ค่ะนั่น ถ้าเกิดว่าติดใจไม่พอเอากลับบ้านได้ด้วย เราแอบเห็น
ค่ะได้
มีเป็นปลาร้าสับมีเป็นแบบโอ้โห
มี take home ค่ะเป็น take home สามารถใส่กล่องใส่ตู้เย็นเก็บไว้ทานได้นาน
take home take home โอ้โห เก็บได้กี่วันคะเนี่ย
อุ้ยถ้าใส่ตู้เย็นเก็บได้นานเลยค่ะเก็บได้นานค่ะถ้าเป็นพวกน้ำพริกแห้งๆเนี่ยนานได้เป็นเดือน
ได้นาน โอ้โห
ขึ้นเครื่องบินไปเมืองนอกได้สบายเลยค่ะ
อ๋อ คือติดใจที่นี่ อยากจะบินเมืองนอก กลัวทานอาหารแบบไม่อร่อย เอาไปได้บอกเลยนะคะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะถูกต้องถูกต้อง
วันนี้แบบ สายไหนที่แบบชอบซีดชอบแซบนี่ ต้องแวะร้านนี้นะคะ
ต้องแวะร้านนี้เลยค่ะ
ชื่อร้านว่าอะไรนะคะ
ข้าวแกงเมืองจันทร์ค่ะ
ข้าวแกงเมืองจันทร์นะคะ
ค่ะ
อย่าลืม
ร้านน้ำพริกบายข้าวแกงเมืองจันทร์
โอ้โห ไหนๆก็เมื่อกี้ดูเห็นแบบว่าอยากจะทานซะทุกอย่างขนาดนี้ แต่ว่าวันนี้อยากให้พี่นิ่มช่วยเลือกให้หนูหน่อย เอาเมนูเด็ดๆมาสักหนึ่งเมนู เมนูอะไรดีคะที่วันนี้จะมาทำให้ชมให้ชิมกัน
แกงหมูป่าละกัน
แกงหมูป่าใช่ไหม
เพราะว่าเป็น signature ของร้านเลย signature ของร้าน
อ่า นี่เป็น signature ที่แบบเด็ดจริงนะคะ หาที่อื่นไม่ได้
ใช่ ไม่ได้อย่างนั้น
อย่างนั้นเราช่วยพาไปหาซื้อวัตถุดิบหน่อยได้ไหมคะ ว่าวัตถุดิบในการทำแกงหมูป่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ได้ ได้เดี๋ยวเราเราไปตลาดซื้อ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 วัตถุดิบเดี๋ยวเราเรามาทำให้คนสวยทานสดสดโอเค
ใช่ใช่ใช่แล้วค่อยมาทำ ใช่ โอ้ ยโอ้ยขอบคุณค่ะ ของสดๆนะคะ
เคยมาไหมคะเคยมาไหม
ไม่เคยมาเลยค่ะ นี่มาครั้งแรกเลย
ไม่เคยมาที่นี่เหรอคะ
ไม่เคยมาที่นี่เลยค่ะ ของเยอะมากนะคะ
ของสด ของถูก
อ่ะของด
ของเยอะที่นี่เป็นศูนย์รวมทุกอย่างเลยค่ะ
ี ค่ะ
จำไว้นะคะ
ค่ะ
ตลาดสดบางกะปิ
แถวนี้มีหมูป่าด้วยเหรอ
อันนี้ไม่ใช่
โอ้โห
อันนี้นี่นี่นี่
อุ๊ยมีอะไรแปลกๆเต็มเลย มีกบด้วย
นี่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 มีหลายอย่าง
มีอะไรอ่ะ เออ
หมูป่ามีนกมีกบ
อ๋ออันนั้นอันนั้นคือหมูป่า
ถูกต้องค่ะ
ที่เขาหั่นมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
อันนั้นหั่นแล้ว อันนั้นหั่นแล้ว
อื
อันนี้อันนี้แบบยังไม่หั่น
ม โอเค แล้วเราต้องใช้เราต้องใช้หมูป่าเยอะแค่ไหน
อันนี้ กิโลเท่าไหร่คะ อันนี้ขายยังไงคะ โลละร้อยยี่สิบ
โลร้อยยี่สิบอ่ะเท่าไหร่ดีคะพี่นิ่ม
โอ้สักกิโลหนึ่งเป็นยังไง
กิโลนึงเลยเหรอ
พอไหมโอ้เราหลายคน
โอเค โอเค พอพอค่ะ
เนาะ กิโลหนึ่งพอไหมคะโอ้โอเค
โอเคได้ค่ะ
เอาสักกิโลหนึ่งเนาะ
งั้นเอา โอเค งั้นหมูป่ากิโลนึงแล้วเดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเดินกลับมาเอาโอเคแล้วหลังจากนี้เราขาดอะไรอีกคะเนี่ย
เดี๋ยวเรามารับเนาะ กะทิสิคะต้องใช้กะทิต้องใช้กะทิขาดไม่ได้เลย
กะทิกะทิใช่ไหมโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหาร้านกะทิกันใช่
ใช่ใช่ค่ะไป
<laughs> เชิญเข้ามาข้างในเลยนะนายจ๋าทีนี้เรามีอาหารอร่อยอร่อยไว้บริการ <laughs> การทำอาหารอร่อยไม่ใช่เรื่องหมูหมูนะนายจ๋า <laughs> ทีนี้เดี๋ยวแขกร้อยให้สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหเอาเอาอีกไหมนายจ๋า <laughs> ฮัชชาปลาดุกนะกระดุกกระดิก
ตอนนี้เรายังขาดอะไรอีกคะพี่นิ่มยังมีอะไรอีกบ้างที่เราต้องใช้กัน
โอ้ยเคล็ดลับขาดไม่ได้เลย
ค่ะ ก็คือ
ต้องเป็นกะทิ หัวกะทิ
กะทิ
หัวกะทิข้นๆก็ต้อง
จากไหน ร้านไหน
ร้านนี้แหละ ร้านนี้พี่นิ่มซื้อประจำ
อ่านี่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 พูดถึงก็เจอเลย โอ้โห ต้องยี่ห้อนี้ด้วยหรือเปล่าพร้าวหอมหรือเปล่าคะ
อันนี้เลย อันนี้เลย เข้มข้นหวานมันหอม
อ่า เขาเป็นหัวกะทิแท้ๆ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
โอเค
ถูกต้อง
อย่างนั้นวันนี้นะคะ เราได้กะทินี่คือครบแล้วเนาะ
ค่ะ
ครบแล้วยังไงก็ถึงเวลานะคะ ที่เราจะไปทำเมนูเด็ดคือเมนูอะไรนะ
แกงเผ็ดหมูป่า
แกงเผ็ดหมูป่านะคะ เดี๋ยวไปรอดูรอชิมค่ะ
เราผัดแค่แค่พอให้มันขึ้นสีเท่านั้นเอง
คือเคล็ดลับที่จะไม่ให้หมูป่าเหนียวคือต้องใส่น้ำด้วยนิดนึงนะคะอ่า
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
มันเข้าถึงพริกเครื่องแกงจริงนะคะ อร่อยอร่อยมาก
อร่อยถูกใจ ท้อกระจายท้อกระจายน้ำลายหกใหญ่